ดมกลิ่นทิพย์ อย่างคนทุศีลนะ กลิ่นมันเหม็น คนมีศีลร่างกายอาจจะสกปรกนะ แต่หอม กลิ่นทิพย์ออกจากจิตใจมันหอม เนี่ยเราพยายามฝึกนะ เข้าห้องน้ำเราก็มีสติไป ขับถ่ายแล้วก็ถ่ายไม่ออกนะกลุ้มใจรู้ว่ากลุ้มใจ ขับถ่ายได้ดีใจรู้ว่าดีใจ จะกินอาหาร ก็ปฏิบัติใช่ไหม จะขับถ่ายก็ปฏิบัติจะอาบน้ำก็ปฏิบัติ อาบน้ำน้ำแต่ละขันเนี่ยความรู้สึกเราไม่เท่ากันเนาะ ขันแรกน่ากลัวที่สุดนะ ขันสุดท้ายมีความสุขนะสดชื่นแล้วจะเลิกแล้ว ยิ่งหน้าหนาวเนี่ยขันสุดท้าย อาบแล้วมีความสุขพอเช็ดตัวแล้วอุ่นเลย เช็ดตัวแล้วรู้สึกอุ่นแหมมีความสุขนะจิตใจมันเปลี่ยนตลอดเวลานะ จะขับถ่าย จะกินอาหาร จะนั่งรถเดินทาง จะลงเรือ เมื่อก่อนหลวงพ่ออยู่เมืองนนท์ ทีก็ขึ้นรถเมล์ทีก็ลงเรือด่วน เรือนี่แน่นมากเลยนะยุคนั้นเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไงถ้าล่มลงมาคงตายเยอะเลยเรือ เพราะมันออกมาไม่ได้มันแน่น ลงเรือได้ก็ไม่ความสุขนะ เราสังเกตนะคนขึ้นรถกับคนลงเรือเนี่ย ความรู้สึกไม่เหมือนกันนะ คนลงเรือนะ เราไม่ต้องดูจิตหรอกเราเห็นหน้าเห็นตา ดูใสๆดูมีความสุขเพลินๆแต่เผลอนะ พวกเผลอเพลิน แต่พวกนั่งรถ พวกนี้เครียด นะเครียด พวกลงเรือไปมักจะมีความสุข แล้วก็มีโมหะเพลินๆพวกขึ้นรถนะก็มีโมหะนะก็เครียดมีโทสะ เนี่ยวัดตัวเองไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไปดูคนอื่นเราก็วัดใจตัวเอง อยู่กับคนตั้งเยอะตั้งแยะนะแล้วก็มีสติ รู้ใจตัวเองอยู่ มันก็คือเราอยู่คนเดียวแล้ว นั่นคือการปลีกวิเวกนะ สำหรับคนที่ยังต้อง สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนอื่น นี่หลวงพ่อฝึกของหลวงพ่อมาตั้งแต่เด็ก ไม่ยุ่งกับใคร ทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะ ทุกวันนี้ พอหลวงพ่อเสร็จธุระที่นี่แล้วหลวงพ่อเข้ากุฏิแล้วก็ไม่ออกมาแล้ว อยู่คนเดียวในกุฏิ ถึงเวลา พระอาจารย์อาเข้าไปวันละหลายรอบอยู่นะเป็นคนเดียวแล้วที่เข้าในกุฏิหลวงพ่อ ตอนบ่าย 3 โมง 4 โมงอะไรนะก็มีพระองค์อื่นๆเข้าไปช่วยกัน เช็ดกุฏิด้านนอกนะไปรดต้นไม้ไปกวาดลานข้างนอกอะไรเงี้ย เพราะเวลาส่วนใหญ่หลวงพ่ออยู่ตามลำพังนะไม่ยุ่งกับใครหรอก ชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวอะไรนักหนา อยู่กับตัวเองให้มากหน่อย เรียนรู้ตัวเองให้มากหน่อย เวลาเราทำงานทำการนะอย่างเราขายของเนี่ย ถ้าเราเป็นเจ้าของร้าน คนมาในร้าน น้อย ไม่สบายใจ ถ้าเราเป็นลูกจ้างวันนี้คนน้อยหน่อยไหนสบายใจ คอยดูเอา ลูกค้าเยอะ ก็ดีใจรู้ว่าดีใจแต่เยอะไม่รู้จักจบ จนจะปิดร้านแล้วก็ยังมาเคาะบอกว่าขออีกเติมอีกหน่อยนะขอมากินข้าวต่ออะไรเงี้ย ง่วงก็ง่วงเหนื่อยก็เหนื่อย เบื่อก็เบื่อนะ จำใจ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียลูกค้า เนี่ยเราปฏิบัติได้ตลอดเลยนะ เมื่อวานหลวงพ่อไปตรวจร่างกาย ที่โรงพยาบาลนะ แถวพัทยา เจอหมอคนหนึ่งก็เป็นเจ้าของโรงพยาบาล เขาบอกโรงพยาบาลช่วงนี้ที่พัทยานะมันเป็นโลซีซั่น คนน้อย